ไม่ได้ใส่ ที่เห็นแค่ไหน
ไม่ใช่ตูด
สวยไปนิดนึงมีเสริมปะล่ะ ไม่แต่อย่างนี้ไม่ต้องแล้ว
แขนเล็ก
ของเปรี้ยว ไปไป fighting
จะเข้าใช่ไหม
ตาม
เดี๋ยวหมดแล้วเข้าข้างใน
โอเค
ไว้บนรถเดี๋ยวมันร้อน
ถูกต้อง
นี่อะไร ไหนทำท่านี้ดับเดินดับ
เดี๋ยวต้องหลบก่อน เดี๋ยวโดนดับ ป๊าเป็นพยาน
ตอนนี้มีไงเดี๋ยววันนึงไม่มีจะไม่ได้โชว์
อะไรนะ
เพราะว่าถ้าดื้อลงไปอยู่ตรงตะตุ่ม
เอาเพราะเชียว เพราะเขาไม่ได้เป็นร้อง พี่จับเขาตลอดเวลา
ไม่เข้ากัน
อ้าวพี่ไอ้เจ๊พีทอะ
ปากอะ
สวัสดีครับคุณแก้มหอม
บัวทองมั้งคือ
พี่พี
บัวทองเลยอะ
โอ้
บัวทองไหมเนี่ย
ได้ดูไหมเนี่ย
นี่ตบจูบด้วย
หรอ ตบจูบคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่
โหเด็กเปิดประตูรถ
เด็กจริงๆ เด็กจริง ๆ อันนี้
หอมหน่อย
ว่าลักษณะเราเจออยู่แถวใหม่
แก้มเหม็นจัง
เหงื่อนะสิ
ก็มือนะสิ ก็มือนะสิ
ใช่
ใครให้ด่ามา
ซื้อมา
อาทิตย์นี้ถ่ายละครวันอาทิตย์คนเดียวใช่ปะ
ใช่
โอเค เดี๋ยว confirm เข้าไป
ตลกมากเลยเนาะ
มากอ่ะ
ตอนเดินบิด
เล่นแบบเต็มมากอ่ะ
<laughs>
ขำสุดๆอ่ะ
ตอนกินนะพี่ว่าฮาสุดแล้ว ขำจนต้องวางกล้องก่อนไป
ขำไล่มาเลยไล่มา
ไล่ใช่มัน up ขึ้นเรื่อยๆ up level ไปเรื่อยๆอ่ะ
ฉัดน่ารักเนาะกินเนาะ
น่ารัก
ดูเขาเรียบร้อยดีเนาะ
ใช่น่ารักน้องน่ารักนะ
เนาะ
ห่างกี่ปีหนึ่ง
เป็นน้องหรือเป็นพี่
เป็นน้อง จริงเป็นพี่หมดอะทั้งหมดสี่คนอะ
น้องอีกเหรอจริงไหมจริงไหม
ใบเฟิร์นน่าจะ
ฮะ
เฟิร์น
เท่าฉัดมั้งหรือน้อยกว่า จ้าจ้า
ไปยุงกัดปะเวลา
ไปกลับบ้านแล้ว
bye bye
หน่อย
เอ้าต่างคนต่างหอม
เอาไงเนี่ย
เอาไงเนี่ย เดี๋ยวโตแล้วไม่ได้หอมนะ
ฮะ
อุ้ยอะไรจับจมูกคืออะไรอ่ะ
จะมาแล้ว
โอ้โห คนเรา
ครับ
ก็กะเปิดประตูอย่างเดียวเลยนะเด็กเปิดประตู
เอ้ยคุณ
ขอบคุณค่ะ โดนชนรถเขาโดนรถเขาไปแล้วนะคะ
bye bye
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอกัน
เจอกันเจอกัน
กลับไปดูละครดีกว่า
ไป
กันบ้านเสร็จแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
ยัง
ทำงานบ้านด้วย
จ้า
ตู้ จ่ายตังค์แบบตู้ได้ไหมตู้ ATM เหรอ เออจ่ายตังค์ในตู้ได้ไหม
แต่ต้อง
กสิกร
ไปแล้วแป๊บ
ไม่ใช่ของ
พี่มากแล้วออกมาเออ
โอ๊ยไปนะครับ
พี่เป็นไทยพาณิชย์หรือเปล่า อ๋อของหนูเป็น ไม่มันเป็นสลิปสลิปก็มีเลขเป็นต้องกด เฮ้ยไม่รู้หนูเคยจ่ายแต่มันกสิกรทำไมมันต้องวันนี้เท่านั้นเหรอ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า พี่มาห่างๆแล้วก่อนพี่มานี่มาหลบมาอยู่กับพี่เร็ว
ไปได้
โอ้โหระดับขู่แล้ว
เริ่มดับเดินดับ พูดระดับเดินดับ
เขิน
บายพี่
เอ๊ะ bye bye bye
ราตรีสวัสดิ์ครับคุณบัวทอง
น่าถูกต้อง
ไป
สวัสดีครับบัวทอง
มาทันสวัสดีค่ะพี่บีอ๋อเพิ่งมาเร็วมากนึกว่าไม่ทันทัน
ทุ่มกว่า
เชิญไปได้ครับ
โอ้โห